ราศีลัคนาราศีตุลนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะครับถือว่าในจังหวะตอนนี้นะฮะดาวประจำตัวของท่านเนี่ยมีตำแหน่งที่ดีนะฮะในช่วงนี้นะฮะดาวประจำตัวของท่านเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับราชาโชคเปรียบประดุจพระราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะโอกาสเหมาะโอกาสดีๆนะฮะจะมีเข้ามาณขณะนี้เรื่องที่มันเป็นเรื่องยากในช่วงก่อนหน้าก็จะกลับกลายเป็นเรื่องง่ายในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะตัวเราเองนั้นเป็นบ่อกเกิดของราชาโชคแปลว่ามันไม่ใช่อยู่ดีโชคมันจะมาเองไม่ใช่แต่ว่าเรามีความคิดเรามีไอเดียแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะและเราลงมือทำมีคน support มีคนหนุนนำในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะถือว่ามีความโดดเด่นไหมโดดเด่นครับนะโอกาสดีๆมีเข้ามาไหมโอกาสดีๆมีเข้ามาขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเองนั้นจะไขว่คว้าโอกาสนั้นหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับคราวนี้ฮะถ้าเรามองเรื่องของการงานนะครับในตำแหน่งเรื่องของการงานครับมีโอกาสที่จันบอกครับนะดีๆเข้ามาอาจจะมีงานใหม่เข้ามามีทางเลือกใหม่ๆเข้ามามีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับและคุณจับต้นชนปลายถูกต้องปุ๊บเนี่ยลูกค้าติดใจนะทำงานกับเราเนี่ยสานนะต่อนะอารมณ์แบบผูกปิ่นโตไปกันระยะยาวเลยเนี่ยนี่คือความหมายตามนี้ฮะ ใครรอคอยเรื่องของงานนะคุณอาจจะมีข่าวคราวเรื่องของการงานเข้ามาในช่วงนี้ใครที่นะทำงานประจำและต้องการที่จะออกมานะหมายถึงว่าไม่ต้องออกก็ได้นะมีฟรีแลนซ์นะทำเสาร์อาทิตย์นะทำตอนกลางคืนนะก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงของการเริ่มเริ่มต้นธุรกิจที่ดีในหลักสถิติของดวงของคุณณขณะนี้เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานนะใช้ได้เลยนะครับส่วนเรื่องของการเงินเนี่ย ช่วงนี้ดาวการเงินมีตำแหน่งเป็นมหาจักรแปลว่ามีโอกาสที่จะมีรายรับ เป็นก้อนใหญ่ๆแต่อาจจะเปิดเผยให้ใครรู้ไม่ได้ ถ้าเปิดเผยให้ใครรู้อาจจะมีมุมที่จะโดนเบียดเบียนเรื่องของการเงินการทองได้นี่สิ่งคือสิ่งต้องระวังไว้ณขณะนี้นะครับแต่หวังเรื่องโชค หวังเรื่องของการเงินนะได้ตามใจปรารถนาในช่วงนี้อย่างแน่นอนครับส่วนเรื่องของความรักครับจังหวะตอนนี้เนี่ยต้องระวังไว้นะเพราะดาวตัวแทนคู่ครองเนี่ยนะถ้าคุณนั้น เป็นคนดีอ่า ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณนั้นทำอะไรแบบว่าลับๆไม่เปิดเผยเนี่ยแฟนคุณเนี่ยนะ อาจจะส่งแบบ ไลน์แมน นะส่ง Grab นะไม่ได้เขาไม่ได้สั่งอาหารหรอก นะให้คุณนะเขาอาจจะส่งไปตามคุณว่าไปเช็คดูซิว่ารถ